แค่ออกมาถอนออกมาออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเราตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพรียวเพรียวเก้าสา ออกมาถอน
คำเตือนรายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน ไปตามพ่อตามแม่มาดูเลย ไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะได้มาที่ร้านวอเตอร์ไซค์นะครับอยู่เลียบทางด่วนรามอินทรามาวันเกิดนะครับมาวันเกิดของน้องแพรวนะครับแฟนของเฮียปอนะครับวันนี้จะมาแกล้งอะไรครับคุณโจ้
น่าจะให้เมาอีก
น่าจะให้เมาใช่ไหมเตรียมแพรวด้วยพอเตรียมแพรวเสร็จเตรียมเฮียด้วยคนที่จะโดนแกล้งมากที่สุดคือเฮียปอเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันอีกทีนะคุณโจ้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ไปเลยครับไปเลย
อ่ะไปเลย ถึงแล้วนะครับห้อง 401 วอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวผมกับ คุณโจ้นะครับตากล้องเป็นการแกล้งของทีมงานนะครับส่วนจะเตรียมยังไงกันนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ
ตายแล้วทำไงดีเนี่ยเฮีย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพรว
วันนี้ วันเกิดแพลวเองนะคะ
วันเกิดแพรวนะครับ
วันนี้เราจะมา rematch รอบที่แล้วเราหลับ เพราะว่าโดนแกล้งโดนเอาคืน
หลับ
วันนี้ไม่วันนี้มันทำอะไรเราไม่ได้แน่นอน
วันนี้จะเป็นไง
เพราะว่าเราจะไม่หลับ เราจะไม่หลับ จะไม่หลับ
จะไม่หลับชัวร์
ใช่เราจะเอาคืน
แล้วจะเมาเหมือนเดิมไหม
อันนี้ไม่รับปากนะ ไม่รับปาก แต่ว่าเราจะไม่หลับอ่ะพี่
เราจะไม่หลับนะครับจะไม่เหมือนแบบเข็นรถคราวที่แล้วนะฮะโอเค
ใช่เราจะไม่หลับ
วันนี้นะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับคุณแพรวจะทำได้เหมือนที่พูดหรือเปล่าว่าไม่หลับนะครับ
เดี๋ยวเรารอรับชมกันได้เลยค่ะ
โอเค
ว่าไงพี่
ครับเฮียปอครับ
ครับ
เมื่อกี้ได้ไปสัมภาษณ์คุณแพรวเจ้าของวันเกิดมาแล้ว
อ่าว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าวันนี้เขาจะมาแกล้งเฮียปอเขาจะเป็นคนเข็นรถให้เฮียปอนั่งวันเนี้ย
อ๋อ จะให้ผมนั่ง
เนี่ยนั่งเนี่ย เนี่ยนั่งเนี่ย
ว่างั้นดูถูกผมเกินไปแล้ว
ใช่
อ่ะโอเค
เขาบอกไม่มีทาง
รู้เรื่องเดี๋ยวผมจัดให้คือเลย
ตลบคืนเลยไหมตลบคืน
เล่นคือเลยเราพวกกันอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมจะคอยดูนะครับว่าเฮียปอหรือคุณแพรวนะครับใครจะน็อกก่อนกันถ้าน็อกสองผมนี่แหละครับจะเป็นคนเข็นเฮียกับเจ๊กลับเองครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาคอยดูกันครับ
ได้
ได้
ขอให้มีความสุขหลายๆเด้ออีแพลว สวย ตีดังบับดังปอด เป็นภาษาอังกฤษ ไม่เอาไม่พูดยาว Happy birthday แพลวนะ แพลวอยู่ดีๆแพลวอยู่ดี แพลวสุขสันต์วันเกิดเด้ออายุมั่นขวัญยืน
Happy birthday นะ Make a wish come true
กูล่ะกูต้อง อีแถวสุขสันต์วันเกิดเด้อ ภาษาอ่างทองจะพูดเน้อๆหน่อยนึงเป็นคนอ่างทอง
คนอ่างทองสวยทุกคนเปล่า
สิให้แสดงจังใดที่อายส่วนไปหาน้อง
แพลวมึงตายแน่วันนี้
นี่นะครับ อุปกรณ์เรามาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ดูนะครับว่าเฮียปอนะครับ หรือว่าเจ๊แพลวนะครับ ใครจะน็อกก่อนกันตามไปดูกันข้างในได้เลยนะครับไปเลยครับ เอาเลยเอาเลยคนเดียวเลย
ต้องตายอ่ะต้องมีตายอ่ะตายแน่นอน ไม่ใช่หนูนะพี่ปอตายไม่ใช่หนูนะพี่ปอตาย ปอตาย
<laughs>
เรื่องในวันคล้ายวันเกิดของพี่แพรนะครับขอให้และที่สำคัญขอให้สาวสาวสวยๆตลอด พร้อมกัน Happy Birthday to you.
ไม่แก่มาปางจะหายใจออกเหรอ
เจอช็อตนี้เสร็จกูแน่มึงไอ้ป้อ
วันนี้วันเกิดแพลววันเกิดปอโดนหนักกว่านี้อีก
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ก็ ไม่หลับอ่ะไม่หลับแน่นอนไม่หลับแน่นอนวันนี้ไม่หลับ ไม่หลับฉันไม่หลับแน่นอน วันนี้ฉันไม่หลับแน่นอน
ดูอาการนะ มาละมาละ เดี๋ยวเละเดี๋ยวเละเชื่อดิ เละแน่นอน
เอาให้น้อง
เดี๋ยวใส่ให้เอาเดี๋ยวให้อีก200 300
ห้ามแบ่งห้ามแบ่งด้วยห้ามแบ่งด้วย ยากนะ ยาก
กว่าจะได้เงินมา เงินมันหายากแค่ไหนรู้ไหม ทุกคน น้ำอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย น้อยน้อย น้ำก่อน
เดี๋ยวใส่ให้เอาเดี๋ยวให้อีก200 300
ห้ามแบ่งห้ามแบ่งด้วยห้ามแบ่งด้วย
ห้ามแบ่งนะ
ยากนะ
เดี๋ยวรอหาเมียมาเฮ้ยหาเมียมาแล้วเอาละวะ
กว่าจะได้เงินมา เงินมันหายากแค่ไหนรู้ไหม ทุกคน น้ำอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย น้อยน้อย น้ำก่อน
ไม่เยอะหรอกโอ้3,000นะโอ้3,000นะ ไม่กินเองมา3,000หรอมา
เฮ้ยวันเกิดมันให้มันเถอะ
วันนี้มันเกิดมัน วันเกิดมัน ลงแคปลงตัวด้วย ไอ้กินสับปะรดด้วยเปรี้ยวเปรี้ยวกินสับปะรดด้วย
ไม่ต้องเป็นห่วงมันแล้วไอ้เหี้ยเป็นขนาดนี้แล้ว
กินสับปะรดด้วยกิน เปรี้ยวด้วย
บ้ากูบอกว่าสับปะรดในตัว
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เรื่อง จากการสังเกตการมานานแล้วนะครับผมว่า น่าจะเป็นทั้งคู่นะครับไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งนะครับ
เมื่อกี้ผมเห็นกระดกเป็นถ้วยแล้ว
กระดกเป็นถ้วยแล้วนะครับเหล้าเมื่อกี้
เดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับข้างในผมว่าได้แบกกันทั้งคู่นะครับสองคน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว รู้เลย แกล้งผมผมไม่เป็นไรไงผมไม่เป็นไรไง งานนี้ก็จะแกล้งผมเองแต่ผมก็ไม่เป็นไร
เบื่อมากเลยเมียหลวงกับเมียน้อยอ่ะคือยังไง
สวัสดีค่ะวันนี้เราเกิดแคล อีผี เออมึงอยู่ติ่งของมึงน่ะไม่ต้องมายุ่งกับกู ไม่นี่ไม่ต้องมายุ่งกับกูแล้ว ผี ไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับกู
อวยพรตัวเองอวยพรตัวเอง
โอ้ยพอใจบอกว่า ไม่ต้องให้เพื่อนมาอยู่กับฉันนะคะฉันขออยู่คนเดียว
อ้าวบ้านกลับบ้านแยกย้าย
เป็นไงครับเฮียเป็นไงครับเฮียวันนี้
รู้กันอยู่รู้กันอยู่
รู้กันอยู่ไหมครับ
รู้อยู่
เพื่อนไม่ต้องมาอยู่กับฉัน
สามีดูแลด้วยค่ะ
อยู่คนเดียว
วันนี้จะให้
เอาให้เข็นเลย
วันนี้จะให้คุณสามีเข็นนะครับ
เอามึงงั้นมึงเข็นไปเองนะ
ทำไมมึงเยอะล่ะ
มึงบอกว่าเพื่อนไม่ให้ยุ่งอ่ะ
ตบหน้าอีก
เกือบโดนหน้าเนาะแม่ล่วงแม่ล่วงแม่ล่วง
นะ เดี๋ยวนะ
แมทไปชีเว่น
หัวขออ่ะเดี๋ยวหยุดหัว
ยิ้มนานจัง
อันนี้เขาอัดวิดีโออยู่ครับ เจ๊นี่อัดวิดีโอแล้ว
ว่า อยู่คนเดียวทำไมอ่ะ
ผลออกมาเป็นไงครับ
3 2 action รู้กันอยู่รู้กันอยู่ action รู้กันอยู่
อ้าวไม่ เดียว
นี่แหละครับเป็นไงนะครับจุดจบสายแข็ง คนที่บอกว่าจะไม่เมานะครับและจะไม่หลับนะครับ ก็จุดจบเหมือนเดิมครับเทป2ครับเหมือนเดิมครับตามไปเลยครับ โอ้โหเต็มเลยนะครับตอนนี้
ฉันถือกระเป๋าได้แต่ฉันถือตามไม่ได้
ต้องยกล้อไงพี่ปอ ยกล้อยกโชว์นะครับ เฮียยกล้อโชว์นะครับ
กระเป๋าไหนละพี่
เอาหลุยได้ไหมอ่ะ
ฉันไม่รู้จักหลุยไม่รู้จักไม่รู้จักหลุย
ไม่รู้จักมันราคาแพงไปไม่ใช่เหรอ
ฉันจะไปแสงจันทร์นะจ๊ะ
ยกล้อเลยนะครับยกล้อโชว์ครับวันนี้เฮีย ยกล้อโชว์ก็มีครับ โอ้
เห็นบอก เห็นบอก เอาเกือบไว้ตรงนี้
จะเมาแค่ไหนนะครับก็ไม่ลืมเกือบนะครับ
แค่ออกมาถอนออกมาออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเราตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพรียวเพรียวเต้าสา ออกมาถอนถอนแค่ออกมาถอน แค่ออกมาถอน
จะเอ๋
ผู้ใดละสูบะนี่
ไม่ เคยด่าผมอยู่ไม่ใช่เหรอ
ด่าหน้าความด่าคือโบเอียงก็ได้กันเนี่ย
อะไรนะ เป็นไงผมบอกแล้วอย่าพนัน
ไป รถมึงโหลดไป
นิ้ว เกือบใส่หน่อย เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
แค่ออกมาถอน
ถ้าชอบคลิปของคั่วกลิ้งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดลูกกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ